จิตใจเรามันเครียดมันกังวล คนส่วนใหญ่ก็เป็น แต่พวกเราภาวนา เรามีสติรู้ทันใจตัวเอง มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริงว่า มันต้องเจอ ถึงจะเกลียดโควิดยังไง ยังมีเหตุมีปัจจัยอยู่มันก็ยังอยู่ หมดเหตุหมดปัจจัยเมื่อไหร่มันก็ไป เชิญมันมันก็ไม่อยู่ เนี่ยพอเราเข้าใจตรงนี้นะใจเราไม่กังวลนะ แล้วเราเชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม ถ้ามีกรรมเก่าด้วย มีความประมาทในปัจจุบันด้วย ก็ติดโรค รักษาไม่ได้ก็ตาย ใจมันยอมรับตรงนี้ได้ใจมันไม่กลัว มันไม่กังวล เพราะฉะนั้นธรรมะน่าจะช่วยเรา สติรู้ทันการเคลื่อนไหวของร่างกายก็ช่วยป้องกันตัว ได้มากแล้ว สติปัญญา รู้เท่าทันจิตใจ คุ้มครองจิตใจไม่ให้เครียด ทุกวันนี้ถ้ายังมีบ้านอยู่ มีข้าวกินอยู่อะไรนะก็ควรจะพอใจแล้ว ยังมีชีวิตรอดอยู่ ยังสามารถหายใจได้อยู่ เมื่อยังมีชีวิตรอดอยู่ยังหายใจอยู่ก็ยังมีกำลังที่จะปฏิบัติธรรมได้ แทนที่จะหายใจไปก็กังวลใจไปนะแล้วก็หายใจไปรู้สึกตัวไป เอาเวลา ที่เราอยู่บ้าน มาฝึกจิตฝึกใจให้ดี จะได้ไม่เสียโอกาส ถ้าเราขยันภาวนานะอยู่บ้านเราไปเนี่ย ขยันภาวนา พอโควิดมันผ่านไปเราจะรู้เลยว่าชีวิตจิตใจของเราดีขึ้นเยอะเลย จากการที่เราอยู่บ้าน เราฝึกจิตฝึกใจทุกวันทุกวัน เราจะเติบโตขึ้น คนเราไม่ได้เติบโต ด้วยอายุหรอก คนมีอายุมากๆบางคนยังไม่โตเลยยังเป็นเด็กไม่เลิก สิ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นคือประสบการณ์ชีวิต อย่างเรามีประสบการณ์นะผ่านภาวะ โรคระบาดทั่วโลกนะร้อยปีมีครั้งหนึ่งนะ เราผ่านตัวนี้มาได้นะเราก็มีประสบการณ์นะ ต่อไปชีวิตเราจะลำบากนะ มันก็ไม่ลำบากมากมันไม่รู้สึกอะ เพราะมันมีประสบการณ์แล้ว เคยที่ต้องขังตัวเองอยู่ในบ้านนะ จะหาอยู่หากินลำบากฝืดเคือง ต้องใช้สติใช้ปัญญามากมาย ในการประคองตัวให้รอด ต้อง กินข้าวต้องกินทุกวันค่าใช้จ่ายมันมี ถ้าเรารอดพ้นภาวะอันนี้ไปได้ต่อไป ปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตเราเราก็ไม่กลัวมากหรอก เป็นเรื่องเล็ก เคยลำบากแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวความลำบาก คล้ายๆคนเคยติดคุกนะมันไม่ค่อยกลัวคุกหรอกเดี๋ยวมันก็ติดอีก ออกมาไม่กี่วันก็เข้าอีก ไม่กลัวหรอก ทีนี้พูดในทาง negative นะ แต่ในทาง positive ก็คือ เรามีประสบการณ์มากขึ้นเราเติบโตมากขึ้น สิ่งนี้ช่วยเราได้เยอะนะประสบการณ์ชีวิตเนี่ยอย่างคนเกิดมามีแต่ความสุขความสบาย เจอปัญหาชีวิตนิดเดียว แฟนไม่คุยด้วยวันนี้เคย วิดีโอคอลกันทุกวันวันนี้ไม่คุยด้วยอะไรเงี้ย เสียใจมากฆ่าตัวตายเลย พวกเปราะบาง ไม่เคยมีประสบการณ์ของชีวิต พวกเคยมีประสบการณ์ชีวิตนะ เคยล้มเหลวในชีวิตเคยผิดพลาดในชีวิต พวกนี้ก็จะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตได้เยอะขึ้น จะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะสถานการณ์ที่เลวร้ายไม่ได้มีโทษอย่างเดียว ถ้าเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาอยู่ มันให้คุณอันมหาศาลกับเรา มันให้ประสบการณ์ ทุกครั้งที่ชีวิตเราผ่านปัญหาร้ายแรงเนี่ย เราจะเติบโตขึ้น